เดี๋ยวขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องจากทางกระทรวงมหาดไทยกันหน่อยค่ะ เขาได้มีการมอบรางวัลนะคะ Damrongdham Award ค่ะ ให้กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดดีเด่น และรางวัล People Emotion Emotional Awards นะคะ มุ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เพื่อประโยชน์ของประชาชนอีกด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะนำโดยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ นายขจรศรีชวโนไทยนะคะ เป็นประธานมอบรางวัล Damrongdham Award นะคะ หรือว่า Damrongdham Award นั่นเองนะคะ และรางวัล People Emotional Award ค่ะ พร้อมเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพศูนย์ดำรงธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีการจัดขึ้นที่ห้อง Auditorium ชั้น สอง โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์นะคะ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีทางด้านนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นางมนหทัยรัตนานุพงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักสำนักนะคะงานปลัดกระทรวงมหาดไทย มีนางสุภวรรณบูชาดีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาระบบตรวจราชการ และจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ มีผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ผู้แทนกรมรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ รวม สองร้อยสิบเอ็ด คนในการร่วมพิธีครั้งนี้ค่ะ
ค่ะท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านก็บอกว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นเป็นหน่วยงานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งมีบุคลากรของกระทรวงมหาดไทยในการดูแลประชาชนครอบคลุมในทุกระดับของประเทศตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนความต้องการและการแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนอย่างใกล้ชิดศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยก็มีภารกิจสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนการบริการภาครัฐให้สะดวกรวดเร็วตรงใจทันสมัยทันโลกภายใต้แนวคิดการบริการภาครัฐรวดเร็วตรงใจตอบสนองความต้องการของประชาชนและเร่งปรับปรุงระบบรับเรื่องร้องทุกข์ให้เข้าถึงและแก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จเร็วขึ้นรวมถึงการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ผ่านกลไกศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอและศูนย์ดำรงธรรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้การปฏิบัติงานของศูนย์ดำรงธรรมนั้นเป็นมาตรฐานเดียวกันมีการพัฒนาความรู้และทักษะบุคลากรให้เป็นองค์กรสมรรถนะสูงในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ค่ะตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายการทำงานเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ต่างๆในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
ที่ยุ่งยากซับซ้อนให้สามารถยุติปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างเบ็ดเสร็จ เพื่อปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างเป็นมืออาชีพในการให้บริการประชาชน
อืม
และที่สำคัญยกระดับสู่ศูนย์ดำรงธรรมอัจฉริยะต่อไปนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใน Damrongdham Award ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีรายชื่อสำหรับผู้ที่ได้รางวัลต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ โดยรางวัลแรกค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่ผลงานการแก้ไขปัญหากรณีตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ ในผลงานการบูรณาการทุกภาคส่วน แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังถนนพระรามสอง สู่การเดินทางที่ปลอดภัยโดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรสาคร ต่อมาค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ ในผลงานสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด กับการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และสุดท้ายนะคะ ในหมวดของ Damrongdham Award นะคะ รางวัลชมเชยค่ะ มาในผลงานปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนหลักเมือง โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น และผลงานเงามืดของโรงงานอุตสาหกรรม โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะรายชื่อบุคคลรางวัล People Emotional Award นะคะ ก็คือรางวัลชนะเลิศผลงานศูนย์เล็กๆที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตผม โดยนายถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ชื่อว่านายปัณณชาศรีวิสุทธิกุลนะคะ จากจังหวัดนครปฐมค่ะ ส่วนรางวัลต่อมารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งคือผลงานความประทับใจต่อการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของศูนย์ดำรงธรรมยโสธร กรณีได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรหรือว่าที่นา เนื่องจากการสร้างถนนโดยนายศรีสรรพศักดิ์นะคะ จังหวัดยโสธร ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองคือผลงานคืนลมหายใจให้ชาวบ้านคลองน้ำเค็ม โดยนางสาวอมรรัตน์เสถียรวัฒนกุล จังหวัดจันทบุรี และรางวัลชมเชยคือผลงานความหวังยังมี โดยนายณัฐพงษ์มหาพงศ์นะคะ มหาหงส์นะคะ จากจังหวัดสมุทรสงคราม และผลงานความประทับใจต่อศูนย์ดำรงธรรม จากประสบการณ์จริง โดยนายคมสันภูยอดเพชรจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อืม
กับทุกหน่วยงานแล้วก็ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะ
อืม
กระทรวงมหาดไทยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน และศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยแหละน้องแบมคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดถ้าคุณผู้ชมไปขอความช่วยเหลือทั้งเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ
ค่ะ อืม
เรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์ หรือว่าตอนนี้ใครมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านก็ไปไกล่เกลี่ยได้นะ
ถูกต้อง
หรือว่าเห็นหน่วยงานภาครัฐที่ทำงานไม่โปร่งใสก็สามารถไปร้องเรียนร้องทุกข์ได้
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นถ้าเป็นความเดือดร้อนแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก่อนได้นะคะ เพื่อที่จะมาไกล่เกลี่ยกันก่อนอะไรที่สามารถตกลงกันได้ก็จะคลายทุกข์ให้ได้ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขานั่นเองค่ะ
ใช่ นี่แหละคือหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศนะคะ
อ่า
เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ทำงาน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ช่วยเหลือในด้านต่างๆนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เพราะว่าในช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของ
ค่ะ
ทุนแล้วก็แคมป์สำหรับน้องๆนักเรียนที่สนใจอยากได้ทุนเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ